สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับผมตั้มจะมาแนะนำนะครับ ในช่วงแนะนำต้นไม้อาทิตย์ละพันนะครับ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในตอนนี้เนี่ยอาทิตย์นี้ขอแนะนำนะครับ ตัวนี้จะเป็นซินโกเนียมนะครับ strawberryice นะครับ ซึ่ง ต้องบอกเลยว่า มันมีความแตกต่างนะครับตระกูลซินโกเนียมก็คือเงินไหลมาทั้งหลายทั้งแหล่นั่นเองนะครับ ความแตกต่างของ strawberryice เนี่ย คือความหนาของใบนะครับ และความใหญ่ของใบนะครับ จะ เป็นไม้แรชนิดหนึ่งนะครับที่ราคาในตลาดยังค่อนข้างสูงเนาะต้นหนึ่งก็สามใบ สองพันห้าร้อย อะไรประมาณนี้ครับ สองพัน ต้อง สองพัน อัพอะ ถึงจะมีนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ต้องบอกว่าราคาขึ้นทวีคูณมากนะครับแล้วก็ที่ Leafandfern เนี่ยตอนนี้ อันนี้คือแม่พันธุ์ผมเองนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ทนุถนอมนิดนึงนะครับ การเลี้ยงดูก็เหมือนเงินไหลมาด่างทั่วไปนะครับก็คือ แสงอ่อนๆนะครับทั้งวันยิ่งดีนะครับความชื้นเนี่ย เน้นนะครับว่าพวกนี้ชอบความชื้น ที่ระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณต้องรดให้มันเปียกหรือโดนฝนทั้งวี่ทั้งวันเนี่ย เขาก็จะแย่นะครับผม ส่วนการให้ปุ๋ยเนี่ยผมส่วนใหญ่จะให้ปุ๋ยน้ำนะครับ สลับกันไปสลับกันมานะครับ เพราะว่าไม้ด่างนะครับ เน้นหนึ่งคือถ้า ถ้าคุณ ใช้ปุ๋ยที่มีธาตุไนโตรเจนค่อนข้างมากเกินไปเนี่ย ใบด่างมันก็จะกลับมาเขียวและถ้าคุณบำรุงมันมากเกินไปเนี่ย ความด่างมันก็จะหายนะครับ ก็คือตัวนี้จะเป็น syngoniumstrawberryice ที่ ค่อนข้างค่อนข้างสมบูรณ์ขึ้นมาเลยเพราะตอนได้มาเนี่ย นานแล้วนะครับ แล้วก็ไม้ค่อนข้างราคาที่ได้มาแบ่งมาเนี่ยมันโทรม แอดก็มาปั้นแล้วจนทุกวันนี้สวยงามเนาะนะครับ ก็ นะครับสำหรับ Leafandfern เนี่ย ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ เรื่องการ อยากจะซื้ออยากจะเลี้ยงนะครับ หรือมีแบ่งปันต้นไม้ทางเราก็ยินดีรับแลกนะครับถ้าคุณมีไม้ที่ ที่ทางเราสนใจนะครับเราก็มาแลกกันได้โดยที่ไม่ต้องเสียมูลค่าของมันนะครับจะเพิ่มส่วนต่างอะไรก็ว่ากันมานะครับผม แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่มีข้อมูลนะครับที่อยากจะได้ ดูในรูปใน Leafandfern แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้คลิปแนะนำต้นไม้ต้นนี้ต้นนี้ต้นนี้อย่างเงี้ยอยากดูรายละเอียด detail เนี่ย นะครับหรือการเลี้ยงดูเนี่ย ก็ สามารถติดต่อเข้ามาที่ช่องทางออนไลน์ต่างๆของ Leafandfern ได้นะครับ ก็จะมี ไอ จี Channel นะครับ Leafandfern นะครับ ถ้า ไอ จี ก็ฝาก Follow นะครับ กดติดตามนะครับ ฝากแชร์อย่างนี้นะครับ ส่วนในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับ Leafandfern เนี่ย เอ่อ เพื่อนๆก็ สามารถกดติดตามได้นะครับ แล้วก็กดไลค์ได้นะครับผม ส่วน YouTube Channel เนี่ยกด Subscribe นะครับ กับกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปดีๆกับทางเรานะครับ เพราะว่า เอ่อ เราก็จะเริ่มทำไม้ออกมาเรื่อยๆ ตอนนี้ระบบเริ่มดีแล้วนะครับ ส่วนเล็กๆกลางใจกลางกรุงเทพเนี่ยก็เริ่มมีต้นไม้ที่ ที่มาตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของ การเลี้ยงดูเนี่ยผมเลี้ยงดูด้วยตัวเองนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการรักษาการทรีตการอะไรเงี้ย ผมลองผิดลองถูกมาแล้วนะครับ แล้วก็ต้นไม้ทุกอันผมเลี้ยงแล้วก็ขายคุณนะครับ ส่งต่อให้ถึงลูกค้าโดยที่ผมไม่ได้ซื้อมาแล้วก็ขายไปนะครับ เรื่องรากเรื่องอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัวทิ้งรากเลยนะครับผม อย่างหนึ่งที่ที่แอดพยายามนัดรับเนี่ยเพราะว่าไม่ค่อยอยากส่งต้นไม้ไงเพราะไม้ต้นหนึ่งเนาะอย่างเงี้ย นะครับ ก็ สองพัน กว่าบาทละนะครับ แล้วการที่เราส่งไปรษณีย์เนี่ย เวลามันเกิดความเสียหายเนี่ย มันก็ทั้งสองฝ่ายแหละ คนขายก็แย่คนซื้อก็ไม่รู้สึกไม่ดีนะครับ ถ้านัดรับกันได้ก็รับอะไรประมาณนี้ดีกว่านะครับ จะได้ไม้สวยๆงามและแอดจะได้แพ็คใส่ถุงไปให้ บางประเภทมันก็ต้องแพ็คใส่ถุงสุญญากาศนะครับสำหรับลูกค้าที่มาไกลๆเนาะ นะครับ ก็ สำหรับวันนี้นะครับ แอดก็ขอลาไปก่อนนะครับ แล้วยังไงอย่าลืมนะครับว่าติดตามเรานะครับ ว่าอาทิตย์หน้าเนี่ย ผมจะเอาต้นไม้อะไรในสวนมาแนะนำพวกคุณบ้างนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ